ก็ขอกล่าวสวัสดีชาวโลกที่บริโภคมาม่าเป็นอาหารเช้ากันทุกคนเลยครับผม วันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่อง อ่า เงื้อมมือพิศวงนะครับผม ก็ เพิ่งผมเพิ่งจะอ่านจบตอนที่สามไปเมื่อกี้นะ ผมว่ามันน่าสนใจดีก็เลยจะเอามา พากย์ลงอ่าพากย์ลง YouTube ก็ให้ทุกคนได้ฟังนะครับผม โอเคครับงั้นเราก็ไปอ่านกันเลยนะครับผม ก่อนที่เราจะอ่านกัน อย่างแรกที่ต้องทำคืออย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งติ้งๆให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ เงื้อมมือพิศวง ตอนที่หนึ่งอัปเดต อ่า ตอนนี้มันก็อัปเดตถึงตอนที่สิบหกนะครับผม เอาอ่านในแอปไอมังงะนะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะอ่า แอปมันไว้ตรงเนี่ย ตรงนี้นะครับผม <laughs> ผมมันชี้ไม่ได้อะผมไม่ได้แปลในคอม ผมอ่านใน มือถือนะครับผม อันนี้เป็น อ่า พูดอะไรดี เป็นการเกริ่นเรื่องนะครับผม โอเค มันก็เหมือนกับตอนที่ศูนย์แหละนะครับ เริ่มเลย คุณเคยเห็นปีศาจไหม เรื่องบอกไป มังงะเรื่องนี้เป็นมังงะวายนะครับผม ไฮ ยินดีที่ได้รู้จักครับ โอเค ไม่มีเหตุผลเผด็จการ เพี้ย ยกขึ้น คาดการอารมณ์ไม่ได้ อ่านมาถึงตอนนี้ทุกทีคิดดีไม่ได้เลย เฮ้อ เหมือน โครงที่อ่อนโยนและอันตราย นายคือเหยื่อของฉัน เป็นหวัดนะครับผม ยิ่งพยายาม ที่จะหลุดพ้นมากเท่าไหร่ ยิ่ง ถอยตัวไม่ขึ้นมากเท่านั้น จับมือ มังงะเกาหลีเหรอวะ ยังไม่ได้อ่านชื่อมันเลย ชีวิตของฉันคงต้องขอร้องคุณหมอโอแล้วนะ แค่ดวงตาที่เย็นชาและ โศกเศร้าคู่นั้น ราวกับว่าได้ซ่อนความลับและ อดีตอันหนักหน่วงเอาไว้ อัก พี่ผีเสื้อ โอลี ลาก่อน โอลี่เด้อ ความปรารถนา คำสัญญา ความเกลียดชัง ความเกลียดชัง การทรยศ คำโกหก กับดัก หลงทาง ทำไมสัมผัสของนาย ไม่ทำให้ฉันเกิด อาการแพ้ นาย เป็นใครกันแน่ โอเคทุกคนอาจจะได้ยินเสียงพัดลมนะผม นักฆ่าไซบอร์ก ที่โหดร้าย X หมอหนุ่มผู้มีสีผิวแพ้ง่าย เงื่อน เอ้ย เงื้อมมือพิศวง รีบมาติดตามกันเลย โอเค ตอนต่อไปนะผม หน้าต่อไป ตอนที่สองนะ โอเค ถ้าใครอ่านแล้วก็อย่าสปอยนะครับผม อันนี้คือจะว่าไงดี นางเอกตอนเด็กเหรอ คือพี่ผีเสื้อ ไซบอร์ก อ๋อ นั่นไง ขาไซบอร์ก อืม ทำไมขาเป็นแบบนี้ เด็กโง่ เดี๋ยวพี่จะโชว์เงามือที่พี่เพิ่งฝึกมาใหม่ให้ดู มันจะเป็นสัตว์ที่น่ากลัวมากเลยนะ ถึงผมจะเป็นแค่เด็ก แต่ว่าผมมีความกล้าหาญมากนะ ผมไม่กลัวอะไรเลย ทำไมหน้าตาพระเอกเหมือนกับแวมไพร์จังวะ เด็กโง่ดูให้ดีล่ะ พลึบ อะไร ถ้าจำไม่ผิด เสือจากกัวใช่ไหม ว้าว ฟึบ อะ อะ ฮู เสื้อ พี่ พี่ผีเสื้อ พี่ผีเสื้อ ก็ก็ โอ้โห จับหัวแบบเนี้ย ใครก็ได้ช่วยพี่ผีเสื้อด้วย ลาก่อน เซียวลี มันชื่อโอลี่ใช่ไหม อ๋อ เสี่ยวมันพูดกับคนที่รักใช่ไหม โอเค เสียงร้องไห้นะครับผม ผมไม่อยากจะพลาด วันที่สี่เดือน กรกฎาคม ปี สองพัน สี่สิบเอ็ด วันที่ สี่พันสามร้อยแปดสิบ ของการหายตัวไปของเขา อยากบอกเขาเหลือเกินว่า เราได้ตัดขาดความสัมพันธ์กับพ่อผู้โหดเหี้ยมที่ทำร้าย เขาคนนั้นแล้ว เราสามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้แล้ว มันร้องว่าอะไรวะเฮ้ย อันนี้คือพระเอกนะครับผมคนนี้คนนี้เออ คนด้านซ้ายครับ เฮ้ยนางเอกดิ เราไม่ใช่โอลี่อีกต่อไปแล้ว เราเป็นคุณหมอ อะไรวะ อ่านไม่ออก ชื่อ อะไร you are not อะไร อ่านไม่ออก แต่ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องที่น่าดีใจมากมายขนาดนี้ แต่ก็ยังคงสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก ยังคงหาเขาไม่เจอ เขาจะฟังเพลงที่เขาชอบฟังบ่อยๆอยู่ที่ไหนสักแห่งหรือเปล่า ไออะไรวะ I am เหรอ I am how you work you โอ้ยกว่าไม่ออก ผมขอบอกคุณครูภาษาอังกฤษนะครับผม ถ้าคุณครูได้มาดูคลิปนี้ขอโทษด้วยนะครับ เขายังคงมีชีวิตอยู่ไหม ไปหา ไปหาให้ละเอียด วันนี้ต้องจับไอ้หมอนั่นให้ได้ เออ พระเอกกูมาแล้ว ว้าว นี่ไง ตีนไฮเทค ไม่ใช่ดิ เท้าไซบอร์ก เออ ไอสัตว์มันตีนไฮเทคอะไรของกูวะ บัง ยิ่งอยู่ยิ่งสนุกแล้วสิ คุณครูครับ อย่าเพิ่งทักมาครับ เฮ้อ ไอหมอนี่ความแค้นของฉันวันนี้จะต้องแก้แค้น จะต้องให้แกชดใช้ด้วยเลือด ปัง เฮ้อ เฉียดผ่าน ดูสิวะ ดูสิ ว่าแกจะหนีไปไหนได้ ชึบ อ้าว กระโดดขึ้นไปแบบ ลีท่อ ครั้งหน้าคน ครั้งหน้าคนที่จะโดนเจ็บ เอ้ย โอ้โห ครั้งหน้าคนที่จะโดนจับตัวไปก็คือแกนะ อย่าให้มันหนีไปได้ หลบไปได้ เมือง เมืองเหนียวเจียง ฉันกลับมาแล้วครั้งนี้ ฉันจะไม่จากไปง่ายๆเด็ดขาด อะไรวะ เลือดเหรอ พี่ใหญ่มันหนีไปได้แล้ว เราควรทำไงดี ยังจะทำไงอีกล่ะ ก็ตามมันไปสิ ติง เอ่อ เงียบเงียบอะไรวะ พระเอกเข้ามาเหรอ เหนื่อยมากหรอก จับหลัง อึบ อึบ ยินดีที่ได้รู้จักนาย โอเคนะครับ ก็ จบตอนที่สองไปแล้วนะครับผม ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย รักนะครับ